วันนี้ครบหนึ่งเดือนหลังผ่านพ้นวันเลือกตั้งสสเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะครับมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นหลายอย่างครับศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องของกกต.ที่ขอให้วินิจฉัยเรื่องการคิดคำนวณสสบัญชีรายชื่อขณะเดียวกันกกต.แจกใบส้มใบแรกให้กับว่าที่สสของพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับติดตามจากรายงานครับ
ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนเต็มที่ประเทศไทยผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมจนถึงวันนี้ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องการตั้งรัฐบาลแต่มติของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาวันนี้เป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องของกกต.กรณีที่ขอให้ศาลวินิจฉัยว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่เนื่องจากเห็นว่ากกต.ไม่สามารถยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ และยังมีมติด้วยเสียงข้างมาก เจ็ดต่อสอง อีกว่าคำร้องที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ากกต.จะคำนวณหาจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ได้หรือไม่และการดำเนินการดังกล่าวชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่นั้นข้อเท็จจริงยังไม่ปรากฏว่ากกต.ได้ใช้อำนาจหน้าที่และอำนาจตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายบัญญัติจึงยังถือไม่ได้ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของกกต.ได้เกิดขึ้นแล้ว ทางฝั่งของคณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีมติแจกใบส้มใบแรกโดยสั่งเพิกถอนสิทธิ์นายสุรพลเกียรติชัยยากรว่าที่สสเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยไว้เป็นการชั่วคราวหนึ่งปีหลังพิจารณาสำนวนสอบสวนของสำนักงานกกต.จังหวัดเชียงใหม่แล้วเห็นว่าพฤติการของนายสุรพลเข้าข่ายผิดพรบเลือกตั้งสสที่เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมแก่ชุมชนสมาคมมูลนิธิวัดสถานศึกษาสถานสงเคราะห์หรือสถาบันอื่นใดโดยมติดังกล่าวมีผลให้กกต.ต้องสั่งเลือกตั้งใหม่ในเขตเลือกตั้งที่แปดจังหวัดเชียงใหม่และยังต้องดำเนินการเอาผิดนายสุรพลโดยร้องต่อศาลฎีกาเพื่อพิจารณาสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือใบดำหรือสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งหรือใบแดง
รับสมัครเลือกตั้งของนายสุรพลเกียรติชัยกรไว้เป็นการชั่วคราวเป็นระยะเวลาหนึ่งปี สอง ให้ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อสั่งให้เพิกถอนสิทธิรับสมัคร เลือกตั้งของนายสุรพลเกียรติชัยกร สาม สั่งยกเลิกการเลือกตั้งและให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขตเลือกตั้งที่แปดใหม่ สี่ ดำเนินคดีอาญาแก่นายสุรพลเกียรติชัยกรครับ
นายสุรพลเกียรติชยากรบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเข้าชี้แจงต่อกกต.จังหวัดเชียงใหม่แล้วว่าไม่เกี่ยวข้องกับคำร้องที่ขอให้ตรวจสอบการทอดผ้าป่าในพื้นที่แต่ได้ถวายปัจจัยให้กับพระรูปหนึ่งจำนวน สองพัน บาทในนามส่วนตัวซึ่งไม่เข้าข่ายสัญญาว่าจะให้เพราะพระรูปนั้นไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งและยังเป็นพยานต่อกกต.ให้ด้วยพร้อมแสดงความแปลกใจที่กกต.ตั้งเป้าพิจารณาข้อร้องเรียนเฉพาะบางพรรคการเมืองหรือไม่ขณะที่นายชูศักดิ์สิรินิลประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยบอกว่าเมื่อกกต.มีมติออกมาเช่นนี้คงทำอะไรไม่ได้เพราะตามกฎหมายถือว่าคำสั่งของกกต.ถือเป็นที่สุดเมื่อคนของพรรคได้ใบส้มจึงเท่ากับว่าเสียที่นั่งสสไปหนึ่งที่นั่งเพราะพรรคไม่สามารถส่งใครลงเลือกตั้งใหม่ได้ ถูกสื่อมวลชนสอบถามมาหลายวันกรณีถูกจัดอันดับเป็นเศรษฐีในทวีปเอเชียสำหรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเมื่อถูกถามอีกครั้งพลเอกประวิตรมีสีหน้าขึงขังยืนยันทรัพย์สินที่มีได้แจ้งปปช.ไปทั้งหมดแล้วและข้อมูลดังกล่าวไม่ใช่ความจริงจึงไม่จำเป็นต้องทำอะไร
ท่านคะแล้วส่วนตัวท่านตอนนี้โดนพาดพิงหลายเรื่องอึดอัดอึดอัดใจไหมคะแบบเหมือนเป็นมีขบวนการมาจ้อง
ก็มันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
อืม
แล้วจะไปทำไม
คือมีคนออกมารับลูกเลยว่า อันนี้ให้สอบแล้วเห็นคุณเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปให้ปปชสอบว่ามันจริง
โอ้สอบได้เลยก็มันอยู่ในอยู่ในแค่ปปช เขาเราก็เราก็แจ้งปปชไปหมดแล้ว
ก็คือทรัพย์สินของท่านก็คือมีเท่าที่เท่าที่ปปช
อยู่ในอยู่อยู่ที่ปปช
เท่าที่แจ้งไว้
ก็จะไปมีอะไรอีกอ่ะ
อ่า ไม่มีในต่างประเทศอะไรเลยไม่มีที่เขาแบบ
โอ้โห
ไม่หมายถึงว่าในเว็บไซต์เนี้ยเขาแบบ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์หลังจากขาดผู้นำพรรควันนี้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีเพื่อรับรองงบการเงินตามกฎหมายของพรรคการเมืองและยังเคาะเอาวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นัดเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก่อนให้กรรมการบริหารพรรคชุดนี้เป็นผู้ตัดสินใจทางการเมืองร่วมกับว่าที่สสใหม่ว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายค้านโดยมีตัวเต็งเข้าชิงหัวหน้าพรรคสามคนคือนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นายกรจาติกาวนิชและนายอภิรักษ์โกศโยธินข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน